สวัสดีครับตองตองนะครับหรืออาจารย์ตอง Karma Tarot นะครับกลับมาทำนายดวงนะครับผมในส่วนของ section นี้นะครับจะเป็นการทำนายในส่วนของดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมแต่ละราศีเลยนะฮะ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาฟังนะครับก็รบกวนนะครับกด subscribe ช่องนะครับหรือกดไลค์กดแชร์นะครับผมในส่วนของวิดีโอนี้นะครับให้กับเพื่อนๆคุณฟังด้วยนะครับจะได้เป็นกุศลบุญทำด้วยกันนะครับแล้วก็เรียนชี้แจงนิดนึงนะครับในส่วนของการทำนายนี้นะฮะไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างนะครับไม่ตรงบ้างนะครับต้องต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ ในส่วนของ เอ่อการทำนายนี้นะฮะท่านสามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับถ้าท่านใดที่ทราบนะครับในส่วนของเอ่อลัคนาของท่านนะครับก็เอ่อฟังทั้งสองอันเลยนะฮะ ก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันว่าอันไหนมันใกล้เคียงกับตัวคุณมากที่สุดนะครับและให้ยึดอันนั้นเป็นหลักหรือว่าจะฟังทั้งสองอันนะครับเพื่อไปปรับใช้กับตัวท่าน ได้ทั้งคู่เลยนะครับผม แล้วก็ <coughs> การทำนายนี้นะฮะจะพูดทั้งการงานการเงินความรักและสุขภาพและผมจะแนะนำเกล็ดทำบุญให้กับตัวท่านด้วยนะครับจะได้เป็นการเตือนไว้ในปีหน้าด้วยนะฮะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับแต่ละราศีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีชาวลัคนา ราศีมีนนะฮะ อันนี้เป็นการทำนายสำหรับชาวลัคนาราศีมีนประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคมจนถึงวันที่ เอ่อ สิบสอง เมษายนนะฮะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในปีหน้าบ้างนะครับ อธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยนะฮะขอให้เป็นปีที่ ดีสำหรับคุณนะครับ ราศีมีน สองพันห้าร้อยหก สิบสี่ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เริ่มต้นกันเลยนะครับ ใบแรก สมใจเลย Ten of Cups Six of Cups อืม น่าสนใจ Ten of Swords King of Swords ครับ Page of อ่า Page of Pentacles Ten of Pentacles อืม Ten of Wands The Star Two of Cups Four of Pentacles Eight of Pentacles และสุดท้าย Three of Pentacles ขอโทษที Three of Cups นะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ โดยองค์รวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวลัคนาราศีมีน ผมมองว่าช่วงปีหน้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง เกิดขึ้นกับคุณพอสมควร มีไพ่ใหญ่โผล่มาใบเดียวเองนะครับ คือ The Star เกิดขึ้นมา แสดงว่าโดยองค์รวมแล้วนะครับ มีทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีเกิดขึ้น สังเกตไหม ไพ่สิบออกมาครบเลย แสดงว่าจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นสำหรับตัวคุณพอสมควรนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจหน่อย มีทั้งดีและไม่ดีเกิดขึ้นนะครับ แต่ให้มองในมุมแง่ดีก็โผล่มานะฮะ ชัดเจนนะครับ enjoy กับการใช้ชีวิตของตัวเองให้มากๆ แต่ดูแลบุพการีคนในครอบครัว โดยเฉพาะคุณพ่อคุณให้ดีนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษครับ เท่าที่ดูแล้วนะฮะ ปีหน้าอาจจะมีการที่อยากจะได้บ้าน ได้รถ ได้สิ่งที่มั่นคงเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ มีเกณฑ์สมใจนะครับ บางท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินนะครับ จากการทำงานนะครับ ผมมองว่าอาจจะเป็นการที่ได้จากการทำงาน สอง มรดกทรัพย์สินจะเป็นลักษณะแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน บางท่านอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจ คนที่ชอบนะครับ ถามว่าอาจจะเป็นแฟนเก่า คนรักเก่าได้ไหม ได้เช่นเดียวกัน เพราะ Six of Cups ขึ้นมาโผล่มาทั้ง Two of Cups บางทีมันอาจจะกลับมาเป็นการเคลียร์ใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ได้กลับมาประสาน พูดคุยกัน ได้กลับมาเคลียร์ปมอะไรในใจ เช่นเดียวกันได้นะฮะ ช่วงปีหน้าการงานเหนื่อยหน่อยนะ แต่เงินก็ดีตามการงานเช่นเดียวกันนะครับ ระวังในส่วนของเรื่องอารมณ์พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าแหละดูแล้วช่วงปีหน้าคืออาจจะงานหนัก นะครับ เผชิญกับการงานที่ค่อนข้างจู้จี้จุกจิก แล้วคุณเหมือนประมาณว่าต้องรับสภาวะกดดัน พอสมควร แล้วเหมือนประมาณว่าเหนื่อยนะ แต่ชาวราศีมีนปากหนัก ไม่บอกใคร อมอยู่กับตัวคนเดียว แล้วก็นั่งเครียดอยู่คนเดียวนะครับ หันลองปรึกษาคนในครอบครัว หรือคนที่คุณพึ่งพาไว้ใจได้นะครับ จะช่วยเหลือคุณได้ ไม่ บางทีเขาอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือคุณในทางด้านการงาน แต่อาจจะเป็นให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจคุณอย่างชัดเจนนะฮะ พยายามพูดคุยให้มากๆขึ้น พยายามอย่าปากหนักนะครับ อย่ามีอะไรแล้วเก็บไปอยู่กับตัวเองนะครับ เอ่อ ด้วยความที่คุณเป็นธาตุน้ำนะฮะ ผมมองว่าช่วงปีหน้าเนี่ยเราไพ่ธาตุน้ำโผล่ขึ้นมา ระดับหนึ่งเลย คุณจะมีความอ่อนไหวค่อนข้างมากนะครับ พยายามดูแลคนในครอบครัวไว้ให้มากเลย นะฮะ แล้วก็ถ้าคนที่เป็น ธาตุลม นะครับ คือราศีกุมนะครับ ราศีเมถุน ตุลกุมเนี่ยสามธาตุเนี่ยสามราศีเนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ จะช่วยเหลือ support คุณได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เอ่อ โดยในส่วนขององค์รวมการงาน ผมบอกได้เลยว่าต้องทนกับสภาวะที่กดดันเหนื่อย แต่แลกมากับเงินที่คุณจะได้มา มันต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณพร้อมจะแลกกับณจุดๆนั้นไหม ผมบอกว่าถ้าเป็นผมผมแลกแน่นอน งานเหนื่อยแต่เงินก็ได้มาแลกกับอย่างเงี้ย มันก็ต้องยอมใช่ไหมฮะ ไม่มีใครที่จะมานั่งเฉยๆ นอนเฉยๆ แล้วได้เงินมาหรอกนะครับ นะ ก็ต้องดิ้นรนกันไปด้วยสถานการณ์อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เศรษฐกิจอย่างนี้ก็ต้องพยายามสู้กันไปนะครับ เอ่อ บางคนเผชิญกับเจ้านายที่อย่างที่ผมบอกจู้จี้จุกจิกหน่อยนะ ปีหน้าเขาอาจจะกดดันนะครับ หรือว่า บางทีเขาอาจจะไม่ได้กดดันหรอก คือเหมือนด้วยสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง มันทำให้การงานเนี่ยมันเครียดมากขึ้น คุณก็ต้องรับสภาพตรงนั้นให้ได้ แล้วก็พยายามจัดสรรปันส่วน organize ในส่วนของเรื่องการงานของคุณเนี่ยให้มันดีขึ้นนะครับ จัดงาน manage time รู้ว่าอันไหนมันควรจะทำก่อน ทำหลัง จัดให้ดีๆนะครับ หาคนช่วยเหลือได้ไหม ผมบอกได้เลยว่ามีคนช่วยเหลือคุณได้ นะครับ เพียงแค่คุณเอ่ยปาก มีคนที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณ support คุณเป็นอย่างดีนะครับ เอ่อในส่วนของเรื่องการเงินนะครับ ปีหน้านะฮะชาวลัคนาราศีมีน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตช่วงเดือนประมาณมิถุนายนนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียว บางคนพอได้เงินมาปุ๊บ มีเกณฑ์ที่อาจจะซื้อเป็นพวกอสังหา หรือทรัพย์สินรถยนต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่าสเปนเงินไปในส่วนของการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยมากมายนักนะครับ ลองดูในส่วนของการจัดสรรปันส่วนของเรื่องเงินให้ดีๆ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีเข้ามาอย่างนี้บ่อยๆนะครับ ถ้าคุณได้เงินมานะฮะ ในส่วนของเรื่องการเงินเนี่ย ช่วงปีหน้าดูแลกักไว้หน่อยนะ กักไว้หน่อย ไว้ในส่วนของการดูแลครอบครัว ดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณ หรือดูแลสุขภาพคุณเองนะครับ คุณมีเกณฑ์อาจจะต้องผ่าตัดนะ อาจจะต้องมีเกณฑ์การผ่าตัดสุขภาพอะไรบางสิ่งบางอย่างของตัวเอง อาจจะเป็นในส่วนของบางคนเลือกที่จะทำศัลยกรรมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นการแก้เคล็ดไว้ด้วยนะฮะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์การที่ เอ่อ เมื่อกี้ศัลยกรรมไปแล้วนะ ขออนุญาตโยงไปในส่วนของเรื่องสุขภาพไปเลยแล้วกัน เพราะว่าแลดูแล้วเหมือนคุณจะมีเกณฑ์ที่เหมือนเป็นพวกปวดหลัง ปวดกระดูก หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ ก็ดูแลสุขภาพแล้วก็การเงินไว้รักษาตรงนี้ด้วยก็จะดี สำหรับใครที่มีประกันอยู่แล้วไม่น่าเป็นห่วงนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีประกันดูแลตัวเองดีๆไว้ให้มากๆนะครับ เอ่อ ช่วงปีหน้านะฮะ อาจจะต้องเหนื่อยกับการทำงานนะ แต่ว่าเม็ดเงินอย่างที่ผมบอกว่ามันจะได้มาพอสมควรเลยแลกกันนะครับ แล้วก็มันแลกมากับเรื่องสายตาของคุณนะฮะ เพราะแลดูเหมือนจะมีปัญหาในส่วนของพวกสายตา ฝ้าฟาง ปวดตา ปวดกระบอกตา อย่างเงี้ย บางคนมีเกณฑ์ถึงขั้นตัดแว่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เอ่อ ในส่วนของปีหน้าชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์น้ำหนักขึ้นนะครับ มีเกณฑ์น้ำหนักขึ้นอย่างชัดเจน ให้ระวังในส่วนของเรื่องการกินอะไรพวกไขมันนะครับ หรือว่า คอเลสเตอรอลนะครับ หรือว่าพวกเกี่ยวกับความดันเนี่ย ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะครับผม เอ่อ ถ้าใครที่มีเกณฑ์ทำศัลยกรรม ปรึกษาแพทย์ดีๆ อย่าทำเหมือนด่วนตัดสินใจแล้วทำเลย เพราะมีเกณฑ์ทำมาแล้วไม่ถูกใจเกิดขึ้นนะครับ หรือทำมาแล้วมันต้องแก้นะครับ ลองปรึกษาเพื่อน ปรึกษาคนที่ไว้ใจ ศึกษาหาข้อมูลเยอะๆ ก็จะดีนะครับ จะได้เลี่ยงได้ไม่เกิดแบบปัญหาอะไรในระยะยาวนะฮะ เรามาดูในส่วนของแต่ละเดือนกันดีกว่าว่าแต่ละเดือนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับคุณนะครับ เอ่อ ในส่วนของเดือนมกราคม ช่วงนี้อาจจะได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น บางคนทำธุรกิจร่วมกับครอบครัวนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะมีลูกนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้สมใจนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะฮะ ต่อมาในเดือน เอ่อ กุมภาพันธ์นะครับ ช่วงนี้อาจจะได้ รียูเนียน นะครับ กับคนที่ เอ่อ เคยรู้จักนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า แฟนเก่านะครับ หรือว่าคนที่เคยไม่ได้เจอกันมานานนะครับ มีเกณฑ์จะได้กลับมาพบเจอกันพูดคุยกันนะครับ ต่อมาในส่วนของเดือนมีนาคม ช่วงเดือนนี้ให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับ บางคนอาจจะไม่ค่อย เอ่อ สบายตัวนัก อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะฮะ ไม่ ไม่นิดนึงอ่ะ อาจจะต้องมากเลยนะครับผม ดูแลตัวเองหน่อยนะฮะ แล้วก็ถ้าใครที่ขับรถขับราไปต่างจังหวัดให้ดูแลในส่วนของเรื่องการขับรถให้ดีๆนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะฮะ ต่อมาในส่วนของเดือน เมษายนนะครับ อาจจะ ให้ระวังในส่วนของเรื่องการดีลงานนิดนึง อาจจะเหนื่อยเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ อาจจะเจอในส่วนของเรื่องการงานที่อาจจะต้องฝ่าฟันหน่อยนะครับ เผชิญกับสภาวะที่ค่อนข้าง เอ่อ เหนื่อยพอสมควรนะครับ สภาวะรอบด้านเลย สำหรับท่านใดที่คุณพ่อคุณยังอยู่ให้ดูแลสุขภาพคุณพ่อคุณให้ดีๆ มีเกณฑ์การเจ็บป่วยนะครับ รุนแรงเกิดขึ้นนะครับ ดูแลหน่อยนะฮะ ในส่วนของเดือนพฤษภาคมนะครับ อา อาจจะมีการริเริ่มโปรเจกต์ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ ถือว่าค่อนข้างเหมาะเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครที่แบบอยากจะลงทุนหรือว่าอยากจะหาโปรเจกต์ทำอะไรเสริม ดีนะฮะ ในส่วนของเดือนมิถุนายนนะครับ มีเกณฑ์การได้ทรัพย์สินนะครับ บางคนอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่มาจากที่ใดที่หนึ่งนะครับ ค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับผม ในเดือนกรกฎาคมช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยกับเรื่องการงานพอสมควรนะฮะ แล้วก็เผชิญกับสภาวะ อืม กดดันนะครับ พยายาม manage ในส่วนของเรื่องการงานการเงินของคุณให้ดีทีเดียวนะครับ ต่อมาในเดือนสิงหาคมนะครับ ให้ ในเดือนนั้นน่ะคุณจะได้ประสบความสำเร็จ มันอาจจะเป็นผลพวงมาจากเดือนกรกฎาคมก็ได้นะ ว่าแบบเออทำมาแล้ว มันโอเคกับตัวคุณนะครับ แล้วก็ งานที่คุณลงทุนลงแรงไป มันออกดอกออกผลมาแล้วอะนะฮะ ถือว่าค่อนข้างดี บางคนมีเกณฑ์เป็นถึงพวก Employee of the Month คืออาจจะได้แบบได้รับคำชมเชยจากทางหัวหน้างานของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาในเดือนกันยายนช่วงนี้ถ้าใครที่แบบว่าเออมีพาร์ทนง partner ทำงานนะครับ ก็จะได้สมใจนะครับ แล้วก็ได้มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ support คุณเป็นอย่างดีนะครับ ในเดือนตุลาคมท่านใดที่อยากจะมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินที่ทำให้ตัวคุณมั่นคง มีเกณฑ์ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าอยากจะลงทุนซื้ออะไรก็ตามในช่วงนี้นะครับ ในเดือน พฤศจิกายนช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยในส่วนของเรื่องการงานหน่อยนะ บางคนอาจจะต้องนั่งโฟกัสในส่วนของเรื่องการทำงานโฟกัสอยู่กับหน้าคอมค่อนข้างมากนะครับใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับพวกงานประณีตงานที่ต้องใช้ศิลปะหรือว่างานที่มันมีรายละเอียด detail นะครับ คุณจะทำงานได้ค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าใครบอกว่าโหฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยรายละเอียดเลย เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องการทำงานให้ดีๆ ในช่วงเดือนนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของเดือนธันวาคม ช่วงนี้จะมีการปาร์ตี้สังสรรค์ celebrate อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่อนข้างมาก ถือว่ามีการ happy ค่อนข้างสูง ถือว่าเป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณพอสมควรนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวลัคนาราศีมีนที่เป็นคนโสด มีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน เป็นเพื่อนเก่า เป็นแฟนเก่า อาจจะได้กลับมา reunion กันนะครับ บางคนอาจจะเข้ามาเพื่อเคลียร์ปมอะไรในใจให้มันจบสิ้นกัน จะได้ไม่มีปัญหาต่อกันและกัน นะครับ ถ้าเป็นคนโสดแล้ว ผมบอกได้เลยว่าจะมีคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณถูกใจ บางทีอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับงานที่คุณทำอยู่นะครับ แต่ให้ระวังความสัมพันธ์ที่คุณคุยแล้วอาจจะเป็นการคุณคุยหลายๆคน นะ ให้ระวังหน่อยว่าแบบเออบางทีได้แบบ เหมือนคุยเผื่อเลือกอะแล้ว เขาจับโป๊ะเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าผิดไหม คุณยังโสดอยู่ คุณสามารถคุยแล้วแบบเออลองลองศึกษากันไปก่อนก็ได้นะครับถ้ามันถูกใจค่อยๆแบบตกลงปรงใจกันก็ว่ากันนะครับ ต่อมานะฮะในส่วนของคนที่ อ่า มีความรักอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้ว ผมบอกว่าช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์การแฮปปี้ค่อนข้างดีสำหรับบางคน และบางคนมีเกณฑ์ขั้นถึงเลิกรากันหรือแยกกันอยู่กันเลยทีเดียว มันขึ้นมาทั้งสองแบบนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณจะ รักษานะครับ ความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ได้ขนาดไหนนะฮะ และดูแล้วเหมือนมีเกณฑ์การแฮปปี้ค่อนข้างมากกว่าที่จะเสียอกเสียใจ แต่คือเหมือนคุณได้ความรักมาแล้ว คือคุณโฟกัสในส่วนของเรื่องการทำงานคุณการใช้ชีวิตการหาเงิน คุณมากกว่า ถ้าใครที่บอกว่าเออขอโฟกัสในส่วนของเรื่องการหาเงิน ก็ต้องแบ่งจัดสรรปันส่วนให้เกี่ยวกับเรื่องคู่ชีวิตของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเป็นโอกาสที่เหมาะนะครับ เพราะปีหน้าในส่วนของชาวลัคนาราศีมีน ก็มีรายรับเข้ามาเยอะเช่นเดียวกัน แต่ก็มีรายจ่ายที่มากพอสมควรเช่นเดียวกัน อย่าสเปนเงินใช้จ่ายเงินไปกับของฟุ่มเฟือย หรือการใช้จ่ายที่เหมือนเป็นพวกช้อปปิ้งออนไลน์ หรือแบบตามใจตัวเองมากจนเกินไปนะครับ โอกาสเงินคุณไม่ได้เข้ามาดีอย่างปีหน้าเสมอไปนะฮะ อันนี้แนะนำไว้นะครับ ในส่วนของเรื่องการทำบุญนะครับ การทำบุญสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะฮะ ผมอยากจะ ให้คุณเนี่ยทำบุญอย่างแรกเลยนะ ครอบครัวคุณ การ treat บุพการีคุณ ดูแลคนในครอบครัวคุณให้ดีที่สุด ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ แล้วค่อยไปทำบุญกับพระนอกบ้านนะครับ อย่างที่สองนะฮะ ให้คุณทำบุญในส่วนของเรื่องถ้าใครบริจาคเลือดได้ บริจาคเลือด บริจาคโลงศพได้ บริจาคนะครับ จะดีมากเสริมดวงชะตาให้กับตัวคุณเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าใครมีโอกาสลองไปไหว้พระแม่ลักษมีดู จะเสริมดวงชะตาให้กับตัวคุณเป็นอย่างดีทีเดียวนะฮะ ช่วงปีหน้าผมคอน เอ่อ เป็นห่วงคุณมากๆเลยเกี่ยวกับคนในครอบครัวของคุณ พยายามดูแล พยายาม treat คนในครอบครัวของคุณให้ดีมากๆ เพราะไม่อยากจะพูดว่าเหมือนอาจจะมีเกณฑ์การสูญเสียคนในครอบครัวคุณเกิดขึ้น นะครับ ดูแลให้ถึงช่วงสุดท้ายไว้จะดีที่สุด อันนี้คือแนะนำไว้นะครับ เอ่อ ในส่วนอย่างอื่นผมไม่ได้มีอะไรที่อยากจะเป็นอันตราย คือเป็นห่วงตัวคุณนะครับ และเป็นห่วง เอ่อ บุพการีของคุณเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าใครที่แบบว่าเอออยากจะลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรหรือเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถทำเสริมได้ในปีหน้าเลย ถ้าคุณมีกำลัง ทำไหวนะฮะ แนะนำไว้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีน ถ้าตรงไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ